มาแล้ว สวัสดีค่ะ
มาแล้วสวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้เรามตน
มตน
มาตามนัดนะคะ
<laughs> มาตามนัดคืออะไรฝนนัดหรือเปล่าน้องเดียวันนี้
สิบสามนาฬิกา นัดกับฝน
ใช่
นะคะ ก็สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะคะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์จะทำให้มีผู้รับชม หนึ่งพันท่านภายในเวลาสองนาที
สองนาที หนึ่งนาทีแล้วนะตะกี้หนึ่งนาที
เออจริงหนึ่งนาทีก็แบบขึ้นผุบผับผุบผับผุบผับแล้วนะคะเนาะวันนี้ก็อยู่กับแอดเดียและแอด
ใช่ครับ กำนันนะครับ
กำนันเหมือนเดิมอันนี้สองชื่อนี้เป็นชื่อในวงการ
ใช่ครับ
อ่าชื่อนาเดียก็เป็นชื่อในวงการ อยู่ที่บ้านแม่ไม่ได้เรียกแบบนี้
<laughs> เรียกเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อ่ากำนันนี่ก็เป็นชื่อในวงการนะคะเนาะตอบข้อสงสัยหลายท่านถาม ว่ามียศถาบรรดาศักดิ์เป็นกำนันหรือเปล่าอ่าจริงไม่ใช่แต่
เป็นแบบว่าเป็น เป็นกำนันมาถ่ายทอดสดให้ลูกบ้านรับชมงี้เหรอ
พ่อหลวงบ้าน
<laughs> พ่อหลวงบ้านนะครับ <chuckles>
เออแต่ว่าเราไม่บอกที่มานะคะ ว่าทำไมถึงใช้ชื่อในวงการแบบนี้ เพราะว่า
ครับ
เรื่องมันยาวประมาณสามปี
เรื่องมัน ใช่
อ่าสามปีถึงจะจบ
หลายกิโลเลยเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs>
นะอ่ะทักทายนะคะแฟนคลับชาวต่างชาติกันนิดหนึ่งเนาะ
ครับ
Good morning everyone welcome back to our page Thai Elephant Conservation Center and we are together with Mutu or Saksurin.
Yeah.
So he got so many names.
So many names.
Mutu, Muthu Raja,
Muthu Raja.
Billy, Saksurin, whatever you call.
Yeah.
He is elephant. <laughs>
He is handsome. He is a great uh, bull elephants.
Mm-hmm.
Yeah.
And this time it's time for baiting.
The routine of the activity, bathing and got the massage uh,
Mm-hmm.
by the mahout who go to rub the skin and spread the water by the hose, spread the water.
Mm-hmm. So we can compare the first day
Yes.
and today is nineteen day.
Ah.
Uh, so he look more relaxed.
Yes.
And the mahouts also can trust him, can go underneath belly, can go close to him, and we can see at uh, mahout face, they're not nervous anymore.
Ah. Yeah.
So that means they get familiar.
And it's the mahout is like a sim, they joy and like a do it very effectively, uh, clean the wound and also like a, the, the part, I mean like behind like the, the leg of an elephant and also on the head.
Yes. Mm-hmm.
That previous that we will have seen a lot with Pipliu, right? Uh, at Nadia, but right now
อ่า พี่นุก
พี่นุกนะน้องนุกนะกันน้องนุก
อืมน้องนุก go above right on the neck.
go up อ่า
ค่ะก็ทักทายเนาะแฟนคลับชาวต่างชาติกันไปแล้วนะคะวันนี้ชาวไทยของเราก็มากันค่อนข้างเกือบครบทุกจังหวัดแล้วนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
หลายภาคกันเลยเนาะสวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีนะครับ ผิวหนัง ผิวหนังแบบดูสีดำสีเลื่อมดีมากเลยน้องเดีย
อ่าดำคลับเลยนะ
ดำขลับ
อืม
ผิวหนังดีสุขภาพดีเนี่ย
ก็สังเกตสีหน้าของพี่ควานแล้วก็มีความอุ่นใจเขาเรียกว่า
ใช่ครับ
ผ่อนคลายไม่กังวลนะเวลาที่เข้าไปขัดน้องใกล้ๆนะคะเรียกน้องได้อยู่ว่าศักดิ์สุรินทร์นี่อายุน้อยกว่าอ่าแต่น้ำหนัก
อา ครับ แล้ว
น้ำหนักไม่เทียบ น้ำหนักเราไม่เทียบเอาเทียบอายุ
<laughs> อายุ เดี๋ยวเขารู้อายุเราแล้ว <laughs> นะ
นะ นะก็นี่ก็ไปทำความสะอาดนะคะ
ดูจากด้านข้างแบบเนี้ย คล้าย ๆ กับเมื่อเช้าเลย เมื่อเช้าได้มีโอกาสพาแฟนเพจไปดูในส่วนต่างๆ ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยพาไปเจอป้าประจวบ แล้วก็
อ่าประจวบ
คุณวันดีด้วย พอมองระยะข้างๆแบบนี้ เขาพุง พุงโตเลยนะ
ใช่มันเริ่มห้อยมาแล้วนะ
น้องเดีย พุงอ้วนๆแล้วพุงพุงพ่อพลายมีพุงพุงแล้วนะครับเนี่ย
อืม พุงพลุยพุงพลุยอยากเห็นแอดกำนันขับโดรนนะคุณอดิเรกนะคะเป็น
<laughs>
ขับโดรน
ขับโดรนด้วยนะ
คือคือขับไล่โดรนออกไป
<laughs>
<laughs> ขับไล่โดรนออกไปหรือเปล่านะคะ
<chuckles>
นะวันนี้พี่ควานของเราพี่นุกพี่ปลิวแล้วก็พี่โอ๊ตนะคะก็ทำความสะอาดผิวหนังขัดถูนะแล้วก็ดูสรีระร่างกายนะคะจริงๆวันนี้ก่อนที่จะไลฟ์เนี่ยเขาเรียกเขาร้องเหมือนแบบ
ครับ ใช่ ส่งเสียงร้องเยอะมากเลยนะครับ
ใช
ส่ง่เสียงร้องเยอะมาก
แต่พอเราเริ่มไลฟ์ปุ๊บเขาเงียบเฉยเลย
ใช่ครับ
<laughs> นะ
พ่อพายเขารู้ มาละนะ
อืมอ่า
วันนี้ พี่ๆแอดมินมาละนะครับ
อ่าพี่พี่แอดมินมาแล้วเขาคงถามคงคุยเพราะว่าเมื่อคืนเมื่อคืนนอนเยอะนะคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เมื่อสักครู่นี้มีนะแฟนคลับถามมาเมื่อคืนนอนเป็นอย่างไรบ้าง
เนาะเมื่อคืนก็นอนไปเฉลี่ยแล้วก็สามชั่วโมง
นะครับ ประมาณสามชั่วโมง
อ่าแต่ว่าเมื่อวานนอนไปหนึ่งชั่วโมง
นะครับ อ่า
อาจจะเป็นแบบมันก็เหมือนคนเราเนาะบางคืนก็นอนหลับสนิทบางคืนก็นอนหลับไม่สนิทบางทีก็แล้วแต่สภาพอากาศ
ใช่ครับ อ่า
อ่าบางทีก็แล้วแต่ว่าเย็นวันนั้นกินอิ่มไหม
อ่าฮะ
อ่าถ้าสมมุติว่าทำ ไอ เอฟ ก็กินไม่อิ่มก็นอนไม่หลับ
กินไม่อิ่ม
<laughs> จิตใจว้าวุ่น
แต่แต่แต่ในส่วนของเมื่อคืนนี่เหมือนจะนอนชดเชยนะน้องเดียเหมือนจะนอนชดเชย
อืมนะ ทำไมปล่อยกระสุนมาหลายแม็กเหลือเกิน
<laughs> เป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย
สีเหลืองคือ yellow
แล้วถ้ามีด
มีด อีโต้
<laughs> ซึ่งมีด <laughs> พี่ปิว ถ้ามีดที่พี่ควานมีถืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเอาไว้สับอาหารเนาะให้พ่อพลายนะครับ
อ่าใช่ หลายท่านแบบอาจจะสงสัย เอ๊ะ ทำไมพี่ควานของเราดูเหมือนพกพาอุปกรณ์หลายอย่างนะจริงๆอันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในหลักของเขาเรียกว่าการดูแลช้าง
ใช่ใช่ อ่าฮะ
อ่า เราต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการอำนวยความสะดวก
ใช่ใช่บาง
มีดนี่มีประโยชน์
บางทีช่วงนี้กิ่งมงกิ่งไม้หักมาด้วยไงน้องเดียช่วงนี้
อ่าใช่ จริงๆถ้าตามช้างเข้าป่าไปนะคะมีดมีประโยชน์อย่างมาก
ครับ อ่า
ในการฟันหน่อให้เรา
<laughs> หาหน่อไม้นั่นเอง
ใช่
<laughs>
ฟันหน่อนี่มาควงดาบคู่มาด้วยนะ
ควงดาบคู่นะครับ
อ่าป๊อกกี้มาแล้ว ป๊อกกี้ คนเกาหลีเรียกเปเปโร นะคะคนเกาหลีเรียกว่าเปเปโร
อะไรนะ
ก็คือป๊อกกี้นั่นเอง
เปเปโร เหรอ
สำหรับช้างคืออ้อยนะคะ
คืออ้อยนะครับ
อ่าแต่สำหรับเราเราเรียกป๊อกกี้
ป๊อกกี้นะครับ
เพราะกินแล้วมันดังป๊อก <chuckles>
<laughs>
นี่ให้กิน
นี่นี่นี่ เก็บทันทีเลยพี่ควานพี่ปลิวนะครับ
พี่ควาน พี่ พี่ปลิวแน่
เห็นเห็นจากลักษณะของสีนะครับ
เก็บละ
อื้อๆของพ่อพลายแล้ว อันนี้ก็สุขภาพดีระบบย่อยดีนะครับ
อืม
เป็นสีเหลืองนวลๆแบบนี้นะครับ
อ่า
ระบบย่อยดี ซึ่งในส่วนของการดูแลสวัสดิการและสวัสดิภาพช้างของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเราที่นี่ จริงๆเราก็เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะน้องเดีย
ค่ะ
พี่ควานแล้วก็น้องช้างจะมีการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ อย่างเช่นในช่วงตอนเช้านี่คือ หกโมงเนี่ย พี่ควานต้องเขาเรียกอะไร ขึ้นไปหาน้องช้างแล้ว
ค่ะ
นะ ในช่วงเช้านะครับเพราะว่าเขาต้องทำความสะอาดนะครับ
อืม
หลักแหล่งเนาะ รวมถึงที่ของพ่อพลายด้วย เราจะสังเกตเห็นในทุกๆวันเนี่ย มีพื้นที่สะอาดสะอ้านอยู่ตลอดเวลาเพราะตรงนี้เนี่ย่พี่ควานจะต้องไปทำความสะอาดนะครับ
ใช
ไปทำความสะอาดหลักแหล่ง ทำความสะอาดหญ้านะครับ
คือเรียกง่ายๆว่าบางทีเรา
พื้นที่
อ่า ฟัง เออ เราฟังนะ เราเห็นแบบพื้นที่สะอาดนี่เราอาจจะคิดว่ามันสะอาดอยู่แล้วเออ
ครับ อ่า
แต่จริงๆแล้วช้างเขาขับถ่ายบ่อย
ใช่ใช่ครับ
อ่า อึบ่อยมากนะคะ เราอยากให้เห็นภาพตอนที่แบบยังไม่ได้เก็บ แต่พี่ควานเราไม่ยอม
ใช่
อ่า พี่ควานว่าต้องรีบเก็บเลยนะ
ใช่
อย่างเมื่อสักครู่เนี่ย ถ้าเราเอาประหลอดไปวัดไอ้อึที่เพิ่งตกลงมาเราก็จะได้อุณหภูมิร่างกายของเขา
อ่าฮะ อ่า
อ่า
ส่วน ส่วน ส่วนใหญ่ที่เขาลองเช็คนี่ก็คือในช่วงแรกๆเนาะ
ค่ะ
ที่เวลาที่พอถ่ายออกมามันจะเป็น จะเป็นอุณหภูมิที่ยังร้อนๆอยู่เนาะ
ใช่ ใช่ แล้วก็สามารถเอาเนี่ย สามารถนำอึช้างเนี่ย การตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายเนาะว่าอยู่ที่
ครับ
สามสิบหก องศาเซลเซียสปกติไหม หรืออุณหภูมิสูงหรือเปล่านะคะ
อ่า
แล้วก็ อ่า ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการดูด้วยว่า ช่วงอาทิตย์ก่อนกินยาถ่ายพยาธิไป
ครับ อ่า
อ่า มีพยาธิตกลงมาไหมนะคะ
เราก็จะให้ถ่ายพยาธิด้วยเนาะที่
ใช่
ที่อยู่ที่นี่
ถ่ายพยาธินี่เราไม่ใช้กล้องนะ เราใช้ยา <chuckles>
ครับ เราใช้ยานะครับ
ใช่
เราจะไม่ใช้กล้องเด็ดขาด
อ่า ใช้กล้องไม่ได้ ใช้ยานะคะ
<laughs>
ใช้ยาเป็นคนถ่าย <chuckles>
เพื่อการขับถ่ายนะครับ
อืม
ขับถ่ายที่ดีนะ
เนาะ อ่า หลายท่านบอกว่าอยากให้ช่วยไป อ่า ซูมก้อนกลมๆเมื่อกี้เกรงใจเพราะว่าเพิ่งบ่ายโมง
ใช่ครับ
หลายท่านเพิ่งทานข้าวเที่ยง
ใช่ ๆ <chuckles> มัน มัน เวลามันใกล้กันเกินไปนิดหนึ่งเนาะใกล้กันเกินไปนิดหนึ่งนะครับ
อ่า ค่ะ ยามบ่ายก็มาเจอพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ อ่ะ ก็ประโยชน์ของการที่พี่ควาน เราอาจจะดูเหมือนเป็นกิจวัตรซ้ำ
ใช่ครับ
กิจวัตรที่แบบ เอ๊ะ ทำไมเปิดมาเห็นในบ่ายโมงอาบน้ำ ทำไมอาบน้ำตลอดทำอย่างอื่นได้ไหมนะคะจริงๆแล้วการ
อา ครับ
อ่า ทำ อันนี้เขาเรียกว่ากิจวัตรประจำวัน
ใช่ๆ
ในการสร้างความคุ้นเคย
ๆ
ประโยชน์ของ อ่า การสร้างความคุ้นเคยแบบนี้ทำให้เขาเกิดความไว้ใจ
ครับ
เพราะว่าหลังจากนี้นะคะ หลังจากที่ อ่า พ่อพลายได้รับการอนุญาตว่า อ่ะ กักตัวครบเสร็จเรียบร้อย ผลเลือดผลตรวจออกมาละ
ครับ
เขาจะต้องไปโรงพยาบาล
อาถูกต้อง
นะ การไปโรงพยาบาลช้างนะคะ การที่คุณหมอจะเข้าไปใกล้ได้
ครับ ครับ
อย่างเช่น อ่า อาจจะเป็นกระบวนการของการเจาะเลือด
ใชๆ
เนาะ เจาะเลือดห่ลังใบหู เอ็กซเรย์ หรืออะไรต่างๆเนี่ย พี่ควานก็ต้องพึ่ง เอ่อ คุณหมอก็ต้องพึ่งพี่ควาน
ใช่ครับทำงานร่วมกันเนาะ
อืมเพื่อที่ใช
ทำงาน่ร่วมกันนะครับ
คือเราไม่สามารถที่ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนมือ อ่ะ หมอเข้าไปเลย พี่ควานอยู่ข้างนอก ไม่ใช่นะคะ
ใช่
จะไม่เหมือนของคน
ครับ
ของคนนี่คือเขาจะให้ญาติอยู่ข้างนอก
อา
ใช่ไหมแล้วก็คนไข้ก็อยู่กับคุณหมอ
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างช้างนี่ ก็คือเขาเป็นสัตว์ตัวใหญ่เนาะ เขาเป็นสัตว์ตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ค่ะ เนาะ ก็ทุกอย่างเราก็จะต้องนึกถึงความปลอดภัย ทั้งตัวพลายศักดิ์สุรินทร์
ครับ อะฮะ
ตัวควานช้าง แล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์
ครับ
เจ้าหน้าที่สัตวบาลทุกท่านเลยที่อยู่ใกล้กับศักดิ์สุรินทร์เขานะคะ
ใช่ครับ ครับผม เมื่อสักครู่นี้พี่เห็นมี เอฟ ซี ถามว่า ทำไมให้รับประทานมะขามบ่อย ๆ นะครับ ซึ่ง
อืม
ในส่วนของมะขามเปียกเนี่ย ก็แน่นอนช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับ
ค่ะ
ทำให้พ่อพลายเนี่ยมีการขับถ่ายที่ดีเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ควานก็บางครั้งก็จะคลุกเกลือ ไม่ใช่บางครั้งสิ คลุกเกลือตลอดเนาะ
คลุกเกลือตลอดอ่า
ทำให้เรารู้สึกอยากจะร่วมรับประทานไปด้วยเลยนะในบางครั้ง
ค่ะ
ในส่วนของเกลือเนี่ยก็จะช่วยให้เจริญอาหารแล้วก็เพิ่มแร่ธาตุด้วย
อืม แล้วทำให้กระหายน้ำด้วย
ใช่ทำให้กระหายน้ำ
อืม
ดื่มน้ำได้เยอะ ๆ ทานอาหารได้เยอะ ๆ นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งวิธีเนาะที่เราทำให้เขาเจริญอาหารนะครับ
ค่ะ
ทำให้เจริญอาหาร
เนาะ แล้วก็ อ่า ช่วงนี้นี่ในส่วนของการเดินออกกำลังกายเนาะ
ครับ
อาจจะต้องจำกัดพื้นที่นะคะ
ครับผม
การจำกัดพื้นที่นี่ก็เราไม่ได้เป็นคนกำหนดเนาะ แต่ว่าเราปฏิบัติการตามมาตรการการกักโรคซึ่งก็
ครับผม
มี อ่า ทางกรมปศุสัตว์นะคะ แล้วก็รวมถึงจากกรมอุทยานที่เขาก็เข้ามาตรวจตาดูความเรียบร้อยนะคะว่าเรามีการปฏิบัติอย่างไรนะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้นี่น้องช้างก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ไปอีกสักพักหนึ่งเนาะจะ
นี่นี่
จะอยู่ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ
นี่เราเห็นประโยชน์ของมีดแล้วใช่ไหมคะ นี่
มีด
มีดอีโต้
อีโต้ใช่ไหมอา
<laughs> มีคนบอกว่าอุตส่าห์รอมุกมีดนะคะ
<chuckles> <chuckles>
อ่ะนี่มีดอีโต้สีเหลือง
นี่
yellow มีดอีโต้
มีดอีโต้สีเหลือง Yellow นะครับ
นะนี่ความคม ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องความคม มีดก็คม ควานก็คมนะแน
ใช่ครับผม
่
ควานก็คมนี่
แน่เอาไปป้อนให้น้องช้างกินเลยนะคะ ป้อนให้พลายศักดิ์สุรินทร์
แน่นอนว่าทั้งต้นนี้เนี่ยเนาะ ได้รับประทานแน่นอน ตอนนี้ก็
ใช่
แบ่งมื้อย่อย ๆ นะครับ แบ่งเป็นมื้อย่อย
อืม
ๆ ก่อน อา
เนาะ
แบ่งเป็นมื้อย่อย ๆ ก่อน
ก็ถ้าเราได้เจอหลาย ๆ ท่านเองก็เป็นแฟนคลับช้าง ซึ่งก็เห็นช้างจากหลากหลายที่
ครับ ใช่ครับผม
เนาะ ถ้าเราได้ดูช้างหลาย ๆ ที่เราจะเห็นว่าหุ่นของช้างเลี้ยงเนี่ยที่อยู่กับคนเราเนี่ย
อะฮะ
เขาจะไม่ค่อยอ้วนตัน
ใช่ๆ
อืม เพราะว่าการน้ำหนักเกินเกินไปของช้างเนี่ยก็ไม่ดี
ครับ
อ่า ก็ทำให้เขาเครียดได้ แล้วก็มีผลต่อสุขภาพ
ใช่ครับผม
เหมือนกับเราถ้าน้ำหนักเยอะเกินไปมันก็จะมีผลในเรื่องของข้อเข่า
ใช่ครับ
ได้ เนาะ เราก็ต้องมีการควบคุมน้ำหนักนะ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าสมส่วนดีกว่า
ครับ
เนาะ แต่อย่างช้างป่านี่เราไปควบคุมอาหารเขาไม่ได้
ไม่ได้ เขากินอิสระเนาะ
ใช
อันนั้น
่เขากินอิสระ เขาเดินไปเรื่อยๆเนาะ ตามพื้นที่ตามป่า
ครับ ใช่ครับผม
ที่ที่ถือว่าพื้นที่ของเขาก็ถามว่าอุดมสมบูรณ์ไหมอุดมสมบูรณ์
อะฮะ
แต่เขาก็ยังชอบออกมาตามไร่ตามสวนอยู่นะ
ใช่
เพราะว่ามีอาหารแบบของเด็ด
ครับ อา มีให้มาเด็ดมาจับตลอดแหละ
อ่า
<chuckles>
ใช่
อาหารเนาะ ซึ่งถ้าเป็นในช่วงยุคปัจจุบันเนี่ยน้องเดียพี่ว่า ควานช้างในประเทศไทยของเราเนี่ยส่วนใหญ่คือพี่ควานช้างจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องช้างเนี่ยเยอะแล้วก็จะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโรคของช้างเนี่ยพี่ว่าค่อนข้างเยอะด้วยนะ
ค่ะ
อย่างเช่นเราก็จะมีการจัดประชุมเนาะหรือมีการแลกเปลี่ยนความรู้กันเนี่ยกันอยู่บ่อยๆ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นเดือนหน้าในส่วนของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเราก็มีในส่วนของ
การจัดประชุมช้าง
การ อ่าการจัดประชุมช้างแห่งชาติใช่ไหมเนาะ
ใช่ เราจัดกันทุกปีเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีหัวข้อที่ อ่า เรียก เรียกว่ารวบรวมเอาคนในวงการช้างนะคะ
ครับ
มาเพื่อที่จะได้มาแลกเปลี่ยนความคิด อ่ามา
ใช่ครับ
อ่า แชร์ประสบการณ์ต่างๆนะคะ
อา
ซึ่งปีนี้เนี่ยก็มีหนึ่งหัวข้อที่เดียสนใจคือหัวข้อเรื่องของการคุณวุฒิวิชาชีพควานช้าง
อา
อืมเพราะว่าควานช้างนี่ไม่ได้แค่เลี้ยงอย่างเดียว
ครับ
อ่า ไม่เหมือนคนขับรถที่ขับ คือขับอย่างเดียวไม่ได้ ต้องรู้จักเครื่องยนต์ตัวเอง
ใช่ๆ
อ่า อย่างพี่ควานเนี่ยต้องรู้ว่าช้างชอบอะไร ไม่ชอบอะไร อืม
อะฮะ
แล้วก็ เอ่อ การเป็นควานช้างนี่บางทีมันอาจจะดูเหมือนง่าย แต่มันมีรายละเอียดย่อยที่ ที่มันมี มีช้าง มีสัตว์ที่มีชีวิตนี่แบบ
ครับ
เดิมพันให้กับเราเลยนะคะ
ใช่ครับเพราะเพราะว่าอย่างของช้างนี่คือเขาเป็นสัตว์ตัวใหญ่เนาะแล้วก็คืออยู่กับสิ่งมีชีวิตอะเนาะอยู่กับสิ่งมีชีวิตคือเขาไม่ใช่เครื่องจักรนะครับดังนั้นเนี่ยคือนอกจากอ่าการที่เราจะอยู่กับเขาได้แล้วเราก็ต้องมีความเข้าใจ
ค่ะ
เนาะมีความเข้าใจเขาด้วยเขาก็เข้าใจเราด้วยนะครับแล้วก็นี่ยังไม่รวมถึงเงื่อนไขของในช่วงที่เขาจะเข้าสู่ในฤดูที่ผสมพันธุ์หรือในช่วงที่วัยเจริญพันธุ์ที่เขาตกมันแบบนี้นะครับก็มีอีกหลายรายละเอียดเนาะที่ที่ที่คนเป็นควานช้างนะครับจะต้องเรียนรู้นะจะต้องเรียนรู้นะครับ
ค่ะ ใช่ อืม อ่า ตอนนี้ก็กำลังกินอยู่นะคะ เคี้ยวอยู่นะคะ <chuckles> คือสังเกตว่าช่วงบ่ายถ้ากินเนี่ยจะไม่ค่อยคุย
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่า เขาเป็นช้างที่พูดรักมักดีมากเลย กินแล้วไม่คุย ไม่
ไม่ค่อยคุย
ไม่มูมามด้วยนะคะ ค่อยๆกินแล้วค่อยๆเคี้ยวไป แล้วก็ อ่า ในส่วนของกระดิ่ง อ่า หลายท่านสอบถามมา กระดิ่งนี่ไม่ใช่แค่ศักดิ์สุรินทร์เมื่อเช้าใบบุญ
ใบบุญ
อ่า ใบบุญนี่ยิ่งไม่นิ่งเลย
อ่า
กระดิ่งก็กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
<laughs>
อยู่ตลอดเวลา
เป็นช้างเด็กไงเธอเป็นช้างเด็กน้องใบบุญอ่ะ
อืม อ่า เธอก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่อืม
นางน่ารักมาก ครับ น่ารักแล้วก็ไม่ชอบอยู่นิ่งเวลาเข้าไปใกล้ทีไรชอบดึงให้ไปเอาหญ้า <laughs> เอาอ้อยให้ตลอด
เนาะ ใช้ ใช้ทาส <chuckles>
ใช้ตลอดนะใช้ตลอดเลยนะครับก็นะเป็นอีกหนึ่งความน่ารักนะครับของในช่วงวัยเด็กนะในช่วงวัยเด็กถ้าวัยเด็กก็จะดุกดิกดุกดิกหน่อยถ้าวัยผู้ใหญ่ก็จะนิ่งๆนะครับ
ช้างเด็ก อืม
อย่างพ่อพลายเนี่ยแล้วก็เชือกอื่นๆนะเมื่อเช้านี้ได้พาไปดูเชือกอื่นๆนะครับ
เมื่อเช้านี้ภูผานได้ส่งร้องไหมคะ ส่งเสียงร้องไหม
ร้องครับน้องเดียเมื่อเช้านี้แล้วก็เสียงก้อง
อ๋อ แล้วตอนแวบไปดูไม่ได้ยิน
ก้องกังวานด้วยดังด้วย
<chuckles> อ้าว นะ <chuckles>
คือถ้าเขาเรียกอะไรยกงวงขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ปลายงวงปิดแล้วก็เปิดนะอันนี้คือเสียงมาละนะครับ
เริ่มปิด อ่า อืม
จะร้องส่งเสียงมาละนะครับ
เนาะก็ เอ่อ สำหรับไอ้กระดิ่งหรืออุปกรณ์ที่เราเอามาใส่ให้ช้างเนี่ย
ครับ
มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรารู้ว่าช้างเขาเดินไปไหนมาไหนได้ด้วย
อ่า
อืม เพราะว่าฝ่าเท้าช้างเนี่ยเขาจะมีลักษณะหนา
ครับ
แล้วทีนี้เวลาช้างเดินเนี่ยเสียงเงียบและเบา
ใช่ใช่
อืม บางคนคิดว่าช้างเดินมันจะต้องแบบดังแบบตึงตึงตึงเหมือนยักษ์ เดินใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่
no no ครับ <laughs> no no
อ่า คือเวลาเดินเงียบนะ อย่างเดียวเคยแบบขับรถแล้วด้วยความที่มันเป็นมุม มุมที่แบบมีต้นไม้แล้วก็ช้างคือเขาก็ผิวเข้มอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็เสียงเดินก็คือก็เราก็ไม่ยินด้วยความที่เสียงรถมอเตอร์ไซค์เราก็ดังแตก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 อะไรเงี้ย เออ ก็ไม่ได้ยินแล้วก็แบบมีตกใจตกอกตกใจ
อ่า
อื ม ไม่รู้ว่าช้างจะตกใจหรือเปล่า <chuckles>
อยู่ดีๆก็โผล่มา
อืม
ใกล้ๆเราแล้วอย่างนี้ใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะ ก็คือเขาเดินเงียบ
ครับ
นะ เวลาถ้าเราไปเดินตามช้างนะคะ เราจะแทบไม่ได้ยินเสียงการฝีเท้าของเขาเลย
ครับ
อ่า ก็
เขาเดินเบาเดินเบาจริงๆยิ่ง
เดินเบาฝ่าเท้าหนา
ยิ่งถ้าได้เดินเดินตามในกลุ่มของช้างโขลงปางบุญนะน้องเดียตอนที่ถ้าเขากระจายกันไปในพื้นที่เลี้ยงที่เป็นแบบอยู่ในป่าเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงเขาเลยนะ
ค่ะ
บางบางเชือกที่อยู่ในนั้นจะเป็นเขาเรียกอะไรกระดิ่งที่ทำจากไม้อะจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
อืมอ่าใช่
ที่เขาเอาใส่วัวควายบ้างประมาณเนี้ย
ค่ะ
เพราะว่าพี่ควานเขาก็ประดิษฐ์เองนะ
ซึ่งประเภทของ อ่าประเภทของกระดิ่งก็คือมันก็เอาเรียกง่ายๆว่ามันเหมือนเป็นของขวัญอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ที่แบบพี่ควานเองเขาก็เอาให้ว่าเอออันนี้คือเหมือนแบบเหมือนเป็นช้างที่เขาดูแลนะ
ช้างของเขานะเนี่ยเนาะ
อะไรใช่ ค่ะก็อ่าคล้ายๆว่าเหมือนแบบพ่อเอาให้ลูกนี่แหละนะคะแล้วก็ยังมีประโยชน์ในเรื่องของเราถ้ามันสั่นผิดปกติหรือเสียงดังผิดปกติเราก็จะได้รู้ได้นะคะว่ามันเป็นอย่างไรเนาะเพราะฉะนั้นอย่างเวลาที่เราตาม
ครับ ใช่ครับ ร้องแล้ว
ช้างเอ่อหรือแม้กระทั่งตามอ่ากลุ่มปางบุญเนี่ยเราจะเราจะต้องอ่าเขาเรียกว่าสังเกตกลิ่น
<laughs> ครับ ใช่ใช่
ถ้ามีกลิ่นแบบกลิ่นใบไม้กลิ่นเหม็นเขียวแสดงว่าอ่ะคือเขาเพิ่งผ่านเพราะเขาจะหักกิ่งไม้ดูอึของเขา
อ่า ครับ
เอ่อถ้ามันยังก้อนแบบใหม่ๆสดๆอยู่นะแสดงว่าเดินห่างจากเราไม่ไกลแน่นอน
เพิ่งเดินผ่านไปเนาะเพิ่งเดินผ่านไปนี่ฝั่งธนของเราทนไม่ไหวนะครับ
อ่าใช่ อ่า วันนี้ไม่มีใครอยู่ฝั่งธนเลยนะคะ
ย้ายไปอยู่ฝั่งพระนครกันหมดเลย
เออ ทั้งพี่นุกพี่ปิวนี่ข้ามกันไปตลอดเลยนะคะไม่มีใครอยู่ฝั่งธนเลยนะ
ซึ่งถ้าควานน้องนุกร้องเพลงได้ตอนเนี้ยควานเอ่อเพลงที่เหมาะก็คือแต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อนน่าจะเป็นเพลงนี้นะครับ
เออนึกว่าจะร้องเพลงรวยรวยรวย
อันนี้นี่เราอาจจะต้องขอขอบคุณทาง เอฟ ซี ที่น่ารักเมื่อวานที่ส่งอะไรนะแกงมาให้
ค่ะ อ่าแกงไตปลามาให้นะคะ
นะครับ ใช่ เราก็อยากจะอวยพรนะครับขอให้รวย
รวย รวยรวย
รวยรวยเลยรวยรวยรวยจริงๆเลยนะครับนะอร่อยวันนี้วันวันนี้พี่ยังเอามากินอยู่เลยนะพี่ยังกินไม่หมด
อ่า ใช่ก็เราเราค่อยๆกินค่ะเป็นแกงไตปลาที่เราทำให้แอดมินได้เข้าถึงว่านี่คือแกงไตปลาของจริง
อร่อยมาก ใช่ใช่ใช่
ใครมาปรับโทรศัพท์เรา <laughs> มันไม่กลับมาไว้อย่างเดิมมันตะแคงเนาะเอาเป็นว่าติดตามนะคะพลายศักดิ์สุรินทร์กันได้ช่วงเวลา
<laughs>
สิบสามนาฬิกาแล้วก็ สิบหกนาฬิกานะคะบ่ายโมงกับบ่ายสี่โมง
สี่โมงครับ
เนาะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเนาะสำหรับท่านใดที่
เข้าร่วมพูดคุยด้วยนะน้องเดียเนี่ย
เอ่อท่านใดที่แบบนำภาพนำคลิปนะคะไปลงไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เราก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะเหมือนเป็นการกระจายให้ทุกท่านได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้น
ใช่ครับผม ครับ
นะคะแล้วก็แต่อาจจะรบกวนแบบขอใส่เขาเรียกอะไรเครดิตให้เรา
เครดิตนะ
นะคะเครดิตให้เรานิดนึงนะเผื่อเพื่อที่ท่านอื่นที่ยังไม่รู้จักว่าอุ๊ยประเทศไทยเรามีศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเออศูนย์จ้างมันอยู่ตังใดนะคะจะได้มาที่นี่อ่า
ใช่ ครับ <laughs> แต่ที่เห็นตอนนี้เนี่ยหลายหลายท่านคือเรารับรู้ได้ถึงความรักช้างเนาะของทุก่ท่านนะครับที่ส่งมาให้ถึงพ่อพลายเนี่ยแล้วก็ในน้องช้างเชือกอื่นๆอันนี้คือคือคือซาบซึ้งจริงๆเลยนะครับ
ใช ใช่ ค่ะก็
เข้ามาติดตามกัน
เราเองก็ได้ เขาเรียกว่าอานิสงส์ผลบุญ
ใช่ครับผม
นะ จากศักดิ์สุรินทร์นะคะ ก็เดี๋ยวกลับมาพบเจอกับเรานะคะในช่วงบ่ายแน่จะไปที่ไหนแล้วเรียกตลอด
<laughs> เพราะเพราะเนี่ยที่น้องเดียพูดวันนั้นว่าพอมีหูทิพย์หรือเปล่าเพราะพี่เห็นเนี่ยมีทาง เอฟ ซี เขาบอกว่าขอฟังเสียงหน่อย
อืม
หรือไม่ก็ขอฟังเสียงก่อนจะลาหน่อย
อ่าก่อนจะลา
จะลา ได้
<laughs> ขอคำเอ๊ะวันนี้ทำไมร้องเพลงหลายเพลงละ
เข็มนาฬิกากำหนดเหรอ
เออ
ไม่ใช่สินะ
หลายเพลงนะคะไม่แน่ใจว่าแฟนเพจต่างชาติจะเข้าใจหรือเปล่าแต่เราเข้าใจนะคะ
<laughs> นะครับแต่เราเข้าใจนะ
อ่ะฟังไม่ทนอีกแล้วนะคะไปอีกแล้ว
เนี่ยเพลงเมื่อสักครู่นี้นะ
น้องนุกของเรา อืม
น่าเป็นเพลงประจำตัวของน้องนุชโดรนเราหายไปไหนคะวันนี้
โดรนโดรนยังอยู่อ่ะโดรนโดรนไม่อยู่คนถือโดรนยังอยู่นะคะแต่โดรนเราไม่อยู่เพราะว่าโดรนเราช่วงนี้อ่าเริ่มขึ้นเริ่มแตกหน่อเป็นกอไผ่
ใช่ครับ <laughs> เราเอาไปปักไว้กับดินเยอะหรือเปล่า
เออใช่
ชุ่มชื้นไงนะฝนฝนกำลังตกดีนะครับฝนกำลังตกดี
เออ อ่ะฝนกำลังจะมาแล้วนะคะเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในช่วง
ครับผม
สิบหกนาฬิกานะคะช่วง สิบหกนาฬิกาเนาะวันนี้ช่วงบ่ายของเรานะคะก็เดี๋ยวจะ ได้ให้ทุกท่านได้ทำงานกันต่อเนาะพักผ่อนกันต่อเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาพบเจอกับแฟนคลับกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
We will come back again at four o'clock.
At four o'clock.
So now it's one o'clock twenty-four in Thailand time, uh, in Thai time. So we will come back and you can follow up Saksurin again on our page. We streaming two times
Two times per day.
and we try to speak bilingual,
Yes.
Thai and เมือง
<laughs> ไม่ใช่ภาษาอังกฤษแต่อย่างใด
เอ่อเราจะพยายามพูดสองภาษานะคะไทยและเมืองนะคะ <laughs> เอาพยายามภาษาอังกฤษก็มาก็มีก็มีนะคะก็มีเนาะให้
ครับ นะ
ทุกท่านได้รับฟังอ่ะวันนี้ช่วงบ่ายนี้ต้องขอลาไปพร้อมกับเสียงฝนละกันนะคะ
เพื่อ ครับ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้วสำหรับช่วงบ่ายนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ